อกยังมันก็บ่ได้หนาวปานใด
หลอกรถแล้วหลอกแล้วสิ
แน่ปูซีนนะ
สบายดีพี่น้อง
ไปย่างค่ะ
อ้าวไม่ใช่รถตามดัก มาจากบุญพี่น้องก็สิมาเลาะตลาดต่อเนาะบ้านดง ดงดอกไม้ มันเหี่ยซะแล้วทางล่างน่ะก่อนเอ้ย
นางแป้งนี่นะคือว่าคักแท้
เอารถมาไงอยากกินจะบ่
มาแต่บ้านนาโมงครับ เออมาได้แต่ก่อนเอามาแต่ตลาดก่อนเด้อคือสิบ่เมื่อง่ายใช่ไหม แม่น
พลักพลามจ้ะเอ้ย โห ทางนี้เห็นกระไร สีแดงยังเจ๊เหรอตลาดน่ะ
ตื้อลงมาน้ำ
ให้ไอ้โน่ถือซอยนะลูก
ไปย่างไปละ
อ๋อ ป้าในรอบ2 ปี2 ปีถึง3 ปี รอบ2 ปี
ลงนอนบ่ฮักจก
ในสายคือเบิดเลย ใครอยู่มันให้ผากเนาะ มันให้ถิ่มลงเอ้า ตลาดกะ ยันมาได้อิหยังอยู่เด้อ
เนาะอย่าหลอนละลายเยอะ
เจียวยังน้อย ห้ามเจียวยังมันบ่ห้าม เอายังอีก เจียวยัง บ่ เจียวอยู่บ่ เจียวยัง บ่ต้องแน่กับขนมนะ เฮ้ยบ่ต้องเอาอันนั้นนะปุ๋ยก็เอาแล้วเอา กล่องนั้นได้
กล่องละ20 บาท
สองกล่องสองกล่อง จับกล่อง50ได้ปะ
กล่องละ20 บาท
อยู่แล้วใช้ตัวไหนลูก เลือกเอาเลย
น้อยเอาตัวเลย นี่วะ
อันนี้ก็เศร้ากันบ่
โดย
ไม่อยากนะพี่น้องเอ้ย
อย่าไป
ไปเด้อก่อนเอ้ยมึงทำมาซานเด้อ มินนี่เอ้ย
เด้อไก่ดื้อเอ้ยมึงอะเด้
รอตลาดกะ แน่
อ
เอามาสอง
เออนอนโลดนอนโลดอ่ะ
ได้เค้กบ่ลอง ที่มีหยังเนาะบุญกะ
โอ้ย
โอ้ยมันอยู่มันเงียบ
มีแต่เรื่องกับอะไรนี่
แห้งบ่ได้มีเต้าเด้ออีแม่สิบอกให้เด้อ
เมื่อทางเก่าพี่น้อง
เออดูตู้ตู้
กระจกมือเป็นก็ได้นะทาน บินจะไปบิน
เออจ้า
ห้องเขา
ไปถามงัวแม่ใหญ่เลยเมื่อทางนี้ซะ
อะไรจัง
ให้แม่ใหญ่เลยถาม
ถามยัง
ถามงัว
บ่ได้ถามแล้วลุงไปเบิ่งห้องเขาเจ้าว่าเขาเจ้าอยากขาย
งัว
ยายแดงนะ
อืม
เราว่าโต6,000
แกะตัวได้ลูก ก็ต้องเติม แกะตัวได้ลูกใช่แม่นไง แกะบ่ แกะบ่ ตัวไหนตัวไหน แกะอีกบ่ตัวนึงอะ โอ้ยบุกล่องกูเอ็มอ๋อ <coughs> มันมีตาขี้ดินใส่ด้วย มาหอดเทือนเลย ในของเด่นผู้ ขึ้นสไลเดอร์อีก คักบ่ขึ้นสไลเดอร์นะสไลเดอร์30 บาท <coughs> โอ้มาหอดเทือน แม่นบ่นะลูก เห็ดน้องดีๆเด้อ ขนมทางหลังเอาละ
แม่ใหญ่อย่าลืมเด้อหมักแตงอยู่ท้ายรถเมื่อบ่ลืม
เอาเข้าไปนี่เอาเข้าไป โอ้ใส่เป็นอีกเด้อเอาใส่มึงดูนี่นี่มาครับใส่แน่นี่ลูก ใช้นี่ นี่แม่ซ้อนนี่ นี่ลูก เออเมียนหันก็ได้ โอ้ได้คู่น้อยงามแท้ บู้คุ้มเนาะนี่ไปทางตลาดไปทางบุญ ป้ามาทำคือได้แม่นงามแท้อุ้ยเต่าก็ได้เนี่ยเต่าได้หะละ เต่าสองโตว เก็บมา ว่าสิยะยังเต่า โอ้หิวทางนั้น หึ เก็บมาดูเต่าหน่อย
หอกก็ติ่มแล้วนะลูก โอ้เพิ่นได้เต่าอีก
ตีนพ่อกับตีนลูกเราสำคัญ ไปอยู่ทางนั้น
เพิ่นได้เต่าอีกป้าโต
ย่านเก็บไว้ตัวนะ
เต่า บ่อยากได้บ่ลูกเต่านะ
เก็บไว้เก็บไว้
เออบ่อยากเอาก็บ่เอา
ไปเก็บไว้มาแล้วมันเล่นเองมันดอก
อยากนอนได้ได้ บูเบิ่งเบิ่ง เอาไว้เอาไว้ลูกเบิ่งสิเอา
เขาจะไปยืนบอกกับไผก่อนนะคะ
หมู
หมูใช่
หมูหักหมูแพงในบ้านน่ะแหล้ว
ไปยืนที่ยังใช่ไหม
ก็เว้ากันให้ลูกหมอก็เต้นอยู่นะฮะนะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเสื้อขาวๆอ้วนๆน่ะดิ
จะก็เห็น เช็ดให้ในเหือก่อนเก็บใส่ถุงจานนั้นไว้ให้มัน
อยากนอน เออก็เต้น
เบ่ง
เก่งบ่ คือว่าอื้อแล้วบ่
มันชื่นเนี่ยบ่ได้เออ
โอ้นี่ใส่เด้อลูกนี่ นี่นี่นี่โอ้โธ่เก่ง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  เออคือว่าเนาะ มึงชง อยากนอนก็บ่อยากนอน ไปจนอยากอยู่อยากนอนบ่ ไปชื่อให้อันนี้ หึ โอ้ได้แม่นโอ้ยืนก็ได้แม่นนะ
เออแม่นเพิ่นยืนเนาะ
มื้อนี้แม่นยืนนะลูก อันนี้อาวุธของแม่น อาวุธมัน
ปานสิเมื่อนอนยังนั่งเว้าอยู่ อย่าเล่นน้ำลายติลูก เช็ดแน่นะเพราะมึงเนี่ยอิหยังคือเล่นน้ำลาย
คนอยากตกบ่ คือหัวแท้เนี่ย
สูงมัน อยู่ไส
อ๋อก็สิอยู่เท่านั้นติ จะเอาไว้ใช่จ้ะ
จักแล้วจะเป็นคนแก่
เอาโอเคก็จะเป็นคนเอา
กูบ่ได้เอาเลย จะเป็นคนแก่
โอ้โหคนนี้ว่า ไปอาบน้ำ